สวัสดีครับ ครับปลพลคนสี่ฮักนะครับ นำทีมนะครับมือนี้นะครับได้ลงมานะครับ เตรียมนะครับ เตรียมแปลงเพื่อจะปลูกแตงนะครับ
แตงปลูกมันแก้ว
ปลูกมันแก้วนะครับ นี่นะครับ วิธีการเตรียมแปลงนะครับ ก็ใส่รถไถนาเดินตามห้องนี่แหละนะครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นจักหน่อยเพิ่นจะ
แตง มักแตงนี่มันแก้ว
นี่มันแก้ว
เอานี่ก็มักแตงครับ
บักแตงหรือสิเป็นบักทั่วนะครับ ก็ได้นะครับ ถือว่านี่นะครับ
ปลูกแบบผสมผสานพดน้ำเดียวได้ตั้งสามอย่างครับผม
ผสมผสาน
นี่ได้โกโก้แตงมันแก้ว
หนึ่ง
ได้สามอย่างเลยครับผม
สามอย่างนะครับเนาะ
พด เธอเดียว
เทื่อเดียวเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจังติดตามกันอีกนะครับ มือมันออกดอกออกผลนะครับ ครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับผมก็จังติดตามทีมงานปลพลคนสีหักอีกนะครับ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจะเห็นโฉมหน้าของแตงครับมันแก้วญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับผมครับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม